สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่นนะคะ ก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ คุณหมอฤทธิ์หรือนายแพทย์เรืองฤทธิ์สิริพานิชคุณหมอและศิลปินชาวไทย ได้เปิดรับบริจาคผ่านแฮชแท็กหมอฤทธิ์ช่วยโควิด บนโซเชียลส่วนตัว โดยสิ่งของที่ต้องการรับบริจาคก็มีวิตามินซี ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม มีปลากระป๋อง มีข้าวสารชนิดถุง หนึ่ง กิโลกรัม มีโจ๊กซอง ซึ่งต่อมานะคะในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เมื่อทางหมอฤทธิ์ได้รับสิ่งของที่บริจาคครบถ้วนแล้ว ก็ได้มาโพสต์ขอบคุณผู้ร่วมบริจาคในครั้งนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีแฟนคลับของแบมแบม GOT เซเว่น ร่วมบริจาคสิ่งของด้วยนะคะ ทางหมอฤทธิ์เลยได้มาขอบคุณแบมแบมและแฟนคลับผ่านสตอรี่ ไอ จี บอกขอบคุณครับ พร้อมแท็กหาแบมแบม โดยแฟนคลับของแบมแบมตามในภาพเลยนะคะ ได้นำเงินที่เก็บสะสมไว้ทำโปรเจกต์ต่างๆ เพื่อแบมแบมและ GOT เซเว่น จำนวน เจ็ดพันสี่ร้อย บาท นำไปซื้อของเพื่อบริจาคกับทีมหมอฤทธิ์ช่วยโควิด ในนามแฟนคลับของแบมแบม GOT เซเว่น สิ่งของที่ทางแฟนคลับนำไปบริจาคก็มีปลากระป๋อง สามร้อย กระป๋อง มีโจ๊กซอง สองร้อยสามสิบ ซอง ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นในเร็วๆนี้ ตอนนี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดีๆนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่น สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ